เคจากนี้ภาค 3เนาะเรา ไม่รอช้าจ้า ต้องใจเย็นก่อนทุกคน ห้ามรีบร้อนเพื่อนอย่าพักกู้ ถ้าคลิปนี้มาคำหยาบบอกอภัยด้วย ทุกคน เราเล่นได้ เราไปก่อนคนเลย เอ้ยตายแค่หัวกระเด็น ทุกคนหัวเรากระเด็นอ่ะเดี๋ยวจบตอนนี้เราจะไม่เล่นละ จะไปเล่นอันอื่นตายอีกแล้ว บ๊ายบาย